สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะเก้ากุมภานะครับในคลิปนี้ผมอยู่ที่ซอยนวลทองนะครับสมุทรสาครมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงครับวันนี้มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกคนนะครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวานะครับตั้งอยู่ในซอยนวลทองสิบห้านะครับซึ่งซอยนวลทองสิบห้าเนี่ยก็จะเป็นซอยตัดมาจากถนนเศรษฐกิจหนึ่งซึ่งย่านนี้ก็เป็นย่านที่ผู้คนอยู่หนาแน่นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆธุรกิจต่างๆเยอะมากในใกล้ๆกับบริเวณที่ดินตรงนี้และที่ดินหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาวันนี้ที่ผมจะพาทุกคนมาดูเนี่ยก็คือแปลงนี้ครับที่อยู่ด้านขวามือของตัวผมเข้ามาจากปากซอยนวลทองสิบห้าเนี่ยมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรถ้าเข้ามาก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ แปลงนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งแนวเขตชัดเจนแน่นอนครับแปลงนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบสองเมตรและแนวลึกจากหน้าแปลงไปท้ายแปลงเนี่ยยี่สิบห้าเมตรและที่ดินแปลงนี้อยู่ในผังสีม่วงซึ่งเป็นผังที่สามารถทำอุตสาหกรรมหนักได้นะครับโรงงานโกดังสามารถทำได้และที่พิเศษนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในตัวแปลงที่ดินนะครับนอกจากที่ดินตามโฉนดแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาตรงนี้นะครับยังมีที่ดินงอกอีกประมาณยี่สิบตารางวาเกิดขึ้นอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับก็คือแนวเขตกำแพงตรงนั้นซึ่งเดิมทีเนี่ยในตัวโฉนดเนี่ยเส้นนี้ทั้งเส้นเลยที่ตัดขวางถนนตรงนี้นะครับ ลากยาวไปหลายๆซอยเลยผ่านหลายๆซอยเลยตรงนี้จะเป็นทางเกวียนทางกระบือนะครับสมัยก่อนจากแนวกำแพงของที่ดินแปลงข้างเคียงตรงนี้นะครับมาอีกประมาณสักช่วงตัวผมนี่ฮะประมาณนี้ ทั้งแนวเลยนะครับสังเกตประมาณนี้เลยนะฮะถ้าทุกคนสังเกตฝั่งตรงนี้ นี่เลยครับ กว้างประมาณนี้เลย ประมาณสองเมตรครึ่งสามเมตรประมาณนี้นะฮะ เส้นแนวกระบือเนี่ยทางเดินกระบือเนี่ยมันจะพาดผ่านตรงนี้หมดเลย เท่ากับว่านะครับแปลงนี้เราได้พื้นที่งอกขึ้นมานะฮะ อยู่ในแนวของที่ดินเราอยู่ในกำแพงของที่ดินเราเหมือนกับ ฝั่ง โรงงานด้านข้างนะครับเขาก็จะมีพื้นที่นะที่เป็นพื้นที่งอกขึ้นมาสามารถใช้ได้นะครับถ้าอยู่ในแนวกำแพงของเรานะครับบอกได้เลยครับว่านอกเหนือจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาเนี่ยมีเพิ่มอีกประมาณยี่สิบตารางวาที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมเนี่ยจากแยกเพชรเกษมเนี่ยมุ่งหน้ามาทางสมุทรสาครเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเศรษฐกิจหนึ่งจากตรงนั้นมานะครับสามแยกตรงนั้นมายังปากซอยของซอยนวลทองเนี่ยประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรและจากปากซอยนวลทองเข้ามายังที่ดินแปลงนี้เลยนะครับในซอยนวลทองสิบห้าเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับรวมๆแล้วนะครับจากถนนเพชรเกษมมายังที่ดินแปลงนี้เนี่ยประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตรประมาณนี้เลยนะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านของที่ดินแนวผังสีม่วงทั้งหมดเลยนะครับในซอยนวลทองตรงนี้ในตัวที่ดินเป็นที่ดินเดิมๆยังไม่ได้ถมถ้าจะถมเนี่ยก็ประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับไม่เยอะเลยนะเพราะด้านหน้าเนี่ยก็เป็นแนวดินเดิมและข้างหลังก็จะเป็นแอ่งนิดหน่อยใช้งบประมาณไม่เยอะ และแนวเขตก็ชัดเจนเลยนะครับตั้งแต่กำแพงตรงนี้ที่เห็นอยู่แปลงข้างเคียงนะครับ วิ่งเข้าไปทางปากซอยนับช่วงเสาไฟฟ้าเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยสามเสาไฟฟ้าก็จะเจอหลักเขตของฝั่งด้านซ้ายตัวแปลงเนี่ยชัดเจนเลยนะครับจากตรงนั้นมาเสานี้ก็ประมาณสามสิบสองเมตรก็แนวลึกอย่างที่บอกไปครับยี่สิบห้าเมตรจากหน้าแปลงไปยังท้ายแปลงนะครับ และในภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเรากำลังใช้รถแบ็คโฮเพื่อปรับพื้นที่ clearing หน้าดินปรับต้นหญ้าให้เห็นแนวเขตที่ชัดเจนที่ดินแปลงนี้เหมาะกับใครเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการซื้อเพื่อเก็งกำไรเหมาะกับนักธุรกิจที่ต้องการพื้นที่ปลูกสร้างโกดังสร้างโรงงานเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สีม่วงรวมถึงพื้นที่ตรงนี้ยังสามารถที่จะสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างห้องเช่าสร้างห้องพักได้ตอบโจทย์กับแรงงานหรือว่าคนงานที่อยู่ในย่านนี้ที่ทำงานโรงงานซึ่งบริเวณซอยนวลทองเนี่ยนะครับก็มีโกดังโรงงานแรงงานที่นี่มีค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนว่าตอบโจทย์แน่นอนเรื่องของการสร้างห้องพักห้องเช่านะครับ มาถึงส่วนของราคาที่ดินแปลงนี้นะครับบอกได้เลยครับว่า ทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดตารางวาพร้อมกับที่งอกนะครับทั้งหมดนี้เราขายอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับหรือว่าสองล้านห้าแสนบาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้อยากจะซื้อเก็บลงทุนนะครับหรือว่าอยากจะซื้อไว้ปลูกสร้างโกดังโรงงานสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเจรจาต่อรองกันได้นะครับและสำหรับพี่ๆคนไหนหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากฝากขายที่ดินกับผมเก้ากุมภา VR REALTOR ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับเบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี อยู่ด้านล่างหน้าจอตรงนี้นะครับสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาเจรจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับเก้ากุมภายินดีรับทุกเงื่อนไขนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ